นะครับ สวัสดียามแลงนะครับเด้อจักรยานพาเลาะอีกมื้อหนึ่งครับมื้อนี้ มื้อนี้สิพามาเบิง วัดนะครับ วัด วัดธงครับชื่อเพิ่น ชื่อบ้านๆว่าวัดธงครับ ครับวัดอีหลีชื่อวัดศรีโพนสูงครับ นะครับ อยู่ บ้านทอนครับอยู่บ้านทอน นะครับ จุดเด่นครับเพิ่นมีสะพานครับยาว สองสามร้อยพุ่นเด้ สองสามร้อยเมตรครับ บรรยากาศรอบข้างนะครับเด้อ นะครับ ยามน้ำครับยังเป็นตะเบิงยามน้ำคือเวฤดูฝนครับ น้ำท่วมไหลเจิงนอง นะครับ ออกมา ภาษาอีสานบ้านผมเขาฮ้องว่า น้ำแกงครับน้ำแกง โอ้โอ้ครับงามเด้องาม นะครับ พาไปเบิ่งวัดครับวัดเก่าวัดแก่เติบอยู่ครับแต่เป็นวัดเล็กๆครับตั้งอยู่ข้างห้วยครับข้างห้วย นะครับ บรรยากาศรอบๆกำลังสิฮอดนะครับกำลังสิฮอดวัด นะครับ เป็นวัดบ่ใหญ่ครับ แต่ มีอายุหลายร้อยปีดอกผมว่า ว่าผู้เพิ่นเคยมา เฮ็ดมาสร้างนี่ก็หลวงปู่พรหมนะครับเกจิอาจารย์ดังนะครับ หลวงปู่พรหมนะครับ นะครับ ฮอดแล้วครับอันนี้ประตูเพิ่นนะครับ จุดเด่นมันก็มีสะพานคือว่าละครับข้ามทุ่งนามาทุ่งหนึ่งพุ่นละ นะครับ วัดศรีโพนสูงนะครับตำบลบ้านถ่อนอำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนครนะครับ เข้ามาทางในก็โอ้ครับร่มรื่นครับร่มรื่น ร่มรื่นอยู่ด้วยครับเว้ย นะครับ อันนี้ศาลานะครับศาลา ศาลาโอ้สวรรค์ครับเสาไม้เพิ่น นะครับศาลา มองเพิ่น สันเข่าบ่ นะครับ ก็ดูร่มรื่นนะครับ เป็นวัดบ่ใหญ่ครับ เป็นวัดเล็กๆ ตั้งอยู่ใน ข้างห้วยครับห้วยห้วยนะครับคลองเนาะลำธารนะครับ นะครับ อันนี้สิมมั้งครับสิม สิมนะครับ สิม มีพระใหญ่เลยครับ มีพระพุทธรูปใหญ่ มีพระพุทธรูปใหญ่ โอ้ นะครับ บรรยากาศข้างนอก นะครับ บรรยากาศบรรยากาศ บรรยากาศข้างนอกครับไป บรรยากาศเนาะครับเนาะ ชมข้างนอกครับ มาคำก็ธรรมดาครับเพิ่น สิปิดประตงประตูแล้วนะครับ อันนี้ก็ซิม ซิมอีกอันหนึ่งครับ โอ้ นะครับดู สร้างด้วย ความรักนะครับ ความรักความศรัทธา นะครับ บรรยากาศนะครับเด้อ มวลญาติมิตรนะครับ ใดสิผ่านมาทางนี้ครับ มาแวะ เฮ็ดบุญเฮ็ดทานนำเพิ่นได้นะครับ โอ้โหอันนี้ด้านหลัง นะครับ พญานาคเพิ่นบ่ นะครับ เดี๋ยวจักหน่อยสิพาขึ้นไปเบิ่ง พระพุทธรูปนะครับพระรูปรูป ใหญ่เด้อครับใหญ่องค์ใหญ่นะครับ โอ้โหเพิ่น ปู่นั่นเพิ่นมั้ง นะครับ พระศรี ผมก็แพกสิว่าเพิ่นซื้ออหย่างเนาะเพิ่นปั้น ส่วนใหญ่จะมีแต่ว่า พระศรีสุโธนะครับเนาะ ได้ครับเด้อสิพาเข้าไปส่องเบิ่ง บ่มืดบ่เนาะ ทางในนะครับ นี่พระพุทธรูปนะครับองค์ใหญ่นะครับองค์ใหญ่ ว่าให้เลื่อนนะครับโอ้ได้ครับ องค์ใหญ่นะครับ ครับผม นะครับข้างใน ข้างในสิมครับ พระพุทธรูปเป็นใหญ่ องค์ใหญ่นะครับ โอ้ นะครับ ความเลื่อมใสศรัทธานะครับสร้าง องค์ใหญ่นะครับองค์ใหญ่องค์ชัดๆนะครับเด้อ ครับเอาขอเวลา กราบพระมันจากหน่อยก็ได้ครับผม จังใดกะ มาผ่านไปผ่านมานะครับเด้อ มาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานนำกัน สุขอยู่ที่ใจครับ เฮ็ดหน่อยได้ หลายนะครับเรามีความสุข นะครับ เฮ็ดหลายก็ได้หลาย มีหน่อยก็เฮ็ดสมเฮามีหน่อยครับ แต่สุขก็อยู่ที่ใจนะครับสุขที่อยู่ที่ใจเฮ็ดแล้วเรามีความสุขนั่นแหละครับ คือสิ่งที่เราได้บุญเด้อครับ นะครับ เชิญนะครับ แขกไปไทยมานะครับบรรยากาศเพิ่นก็ร่มรื่นครับร่มรื่น ร่มรื่นอยู่ครับร่มรื่นเป็น วัดเล็กๆนะครับแต่ มีความ เก่านะครับความเก่า ความแก่ นะครับอายุ โอ้ เป็นร้อยๆปีอยู่ครับ เป็นวัดเก่านะครับ วัดเก่าอยู่มีอายุ นั่นจบเจืออยู่ครับเว้ย นะครับก็ ชาวบ้านกัน ครับผม อาจารย์เป็นยังมานะครับสิพาไปเบิ่ง รอบๆข้างอีกครับ นะครับเริ่มเด้อครับเอ้ยเป็นกา ถ้าได้มีโอกาสนะครับ ได้แวะมาผ่านทางนี้นะครับเด้อ มาเบิ่งสะพานก็ได้ครับสะพานยาวนะครับ อาจจะเป็น วัดเดียวนี่ก็ได้มั้งครับมีสะพาน นะครับรอบข้าง สะพาน ยาวครับสะพานยาว นะครับโอ้บรรยากาศร่มรื่นอยู่นะครับ ตั้งอยู่ในตะฟัง ห้วยครับ ห้วย ห้วยสัญจรนะครับภาษาด้านนี้เพิ่นว่า ห้วยสัญจรนะครับบริเวณนะครับรอบๆร่มรื่นอยู่ครับด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะครับ ร่มรื่นนะครับร่มรื่นสวยงามนะครับร่มรื่นอยู่แต่บ่ใหญ่ครับเป็นวัดบ่ใหญ่ แต่ดูร่มรื่นนะครับร่มรื่น โอ้ยสะอาดหูสะอาดตา ว่าไปสู่วัดแล้วนะครับเนาะสะอาดหูสะอาดตาพระเพิ่นมีหน่อย แต่เพิ่นเฮ็ดปฏิบัติได้เพิ่นช่วยกันปัดกวาด แต่เฮือน <laughs> เฮือนซานหมู่บ้านเฮานะครับหลายเนาะครับเนาะหลายคนอยู่ผัดหก บ่ได้ติว่าวันนี้เนาะเฮือนทางนี้ก็หกครับหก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 รกนะครับรก นะครับรกรุงรัง แต่วัดโอ้ยวัดใดก็แฟนครับ ถ้าชุมชน ชุมชน ทำได้เหมือนวัดนี่ผมว่าสุดยอดสุดยอด ความสะอาดนะ โรคภัยไข้เจ็บก็คือสิบ่มาใกล้ ครับ สะอาด นะครับเด้อผู้ใดก็ แขกไปไทยมา ผ่านมาเขาชมครับ เข้ามาได้เด้อครับเด้อตั้งอยู่บ้านทอนครับบ้านทอนตำบลบ้านทอนนะครับ อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครครับจะมี สะพานยาวข้าม ทุ่งนาครับครับทุ่งนาเข้ามานะครับบรรยากาศ ตอนเช้าๆก็คักอยู่ครับงามอยู่ครับ คลิปนี้ก็ขอ จบไว้เพียง เท่านี้นะครับเด้ออย่าลืมช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ช่องครูตุ๊นะครับครูตุ๊คนนอนนาด้วยนะครับโอ้ มาได้ใส่อ้าย
โอ้ผมมาแต่นาครับผม
โอ้ครับผม นั่นนะครับเป็นทางเที่ยวคนพร้อมครับผม ครับ